อนเลื่อนเป็นผู้พันเพียงก้าวห่างกันหวั่นไหว หากเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รักช้าก็อย่าน้อยใจ อยู่ใกล้จนชิดไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน เพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้น โลก ถ้าเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รักช้าก็อย่าน้อยใจ อยู่ใกล้จนชิดไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน
สวัสดีค่ะ โอ้สเต็ปดีมากเลย นี่ตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะคะเนี่ย ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บน
ครับ ก็ตอนนี้นะครับผม เอามาพ่วงกับตู้ออเดอร์แปดนะครับ ขนาดตู้สิบแปดนิ้วนะครับ อันนี้เป็น สายพ่วงนะครับ ปกติผมจะใช้ ดอกแปดนิ้วนะครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ใส่อะคริลิกครับ สองฝั่งเลย นี่ครับ นี่คือ อะคริลิก ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ จะเป็นดอกแปดนิ้ว หัวคู่นะครับแม่เหล็กสองชั้น ขอบก็จะโหดๆอย่างนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเสร็จแล้วผมจะอัดเสียงให้ฟังอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ ฟังตู้ออเดอร์แปดไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นตู้ออเดอร์แปด สิบแปดนิ้วนะครับ สิบแปดนิ้ว ดอกของกิฟนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ขับไหวครับ สะเทือนเลยทั้งบ้าน ก็จะมีอีกใบหนึ่งออเดอร์แปด อันนี้ของแท้นะครับ ของบริษัท ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ครับ จะมีหลายชุดหน่อยนะครับ อันนี้เป็น soundbar ครับ สำหรับจอหนัง